สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ใบงาน 2.3 นะครับของป.5 นะครับวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูคมสันทองอ่อนนะครับโอเค นักเรียนเปิดใบงานไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับใบงานที่ 2.3 นะครับมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ เป็นการบวกลบนะครับบวกลบคูณหารเนาะ มีหารไหมมี 1 ข้อนะครับลบคูณหาร ตัวเลข เศษส่วนนะครับแล้วก็ จำนวนคละแล้วก็จำนวนนับนะครับที่มันผสมปนเปกันนะครับบางข้อก็จะมีวงเล็บมาให้บางข้อครูก็ไม่มีวงเล็บมาให้ เดี๋ยวนี้มาดูครับว่าถ้าเกิดมีวงเล็บต้องทำยังไงก่อนไม่มีวงเล็บต้องทำยังไงก่อนนะครับโอเค เราไปเรียนกันก่อนเนาะ อยู่ไหนเอ่ยชึบนี่โอเค มา ดูโจทย์ของครูครับ โจทย์บอกว่าต้องหาผลลัพธ์ของนี่มีวงเล็บมาให้นะครับมีวงเล็บมาให้เศษ4ส่วนในวงเล็บเศษ4ส่วน5ลบเศษ1ส่วน2แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกจากวงเล็บมาบวกกับ1เศษ6ส่วน7นี่นะครับมีวงเล็บมาให้นักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อนฟังดีๆนะครับนักเรียนฟังดีนะครับถ้ามันมีวงเล็บมาให้นักเรียนต้องทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่มีวงเล็บมาให้นะครับให้ทำคูณหรือหารก่อนจากซ้ายไปขวานะครับถ้ามันไม่มีคูณหรือมีหารให้ทำบวกหรือลบก่อนจากซ้ายไปขวาโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแบบไม่มีวงเล็บกันข้อต่อไปเดี๋ยวข้อนี้ขอทำแบบมีวงเล็บก่อนเนาะเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับมาเลยถ้ามันมีวงเล็บมาให้ครูแบ่งเป็น2ตอนครับขั้นตอนที่1ครูต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับอ้าว นะฮะเศษ4ส่วน5ลบเศษ1ส่วน2นะครับมันลบกันไม่ได้นักเรียนจำไว้นะครับ การหารการบวกการลบนักเรียนต้องปรับตัวส่วนให้เท่ากันก่อน นะปรับตัวส่วนให้เท่ากันก่อนตัดก็ไม่ได้นะครับ ยกเว้นการคูณนั่นตัวส่วนไม่ต้องเท่ากันแล้วมันก็ตัดกันได้ด้วยโอเคนะครับถ้าเกิดเป็นแบบอื่นเป็นแบบบวกลบแล้วก็แบบหารนักเรียนอย่าตัดมันนะครับแล้วต้องปรับตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่อยก่อนเอามันมาทำอะไรกันนะครับโอเคไปดูครับ ครูก็ต้องปรับก่อนนะฮะจากในข้อนี้นะครับเดี๋ยวขอเปิดเลเซอร์ก่อน ปรับนี่มาแล้ว จากนี่มาจากในวงเล็บใช่ไหมฮะเศษ4ส่วน5ลบเศษ1ส่วน2นะครับมาจากในวงเล็บเนาะครูก็ทำการปรับตัวส่วนก่อนครับปรับให้เท่ากันครูเอา5เนี่ยมาคูณ2ให้ได้10เอา2ไปคูณ5ให้ได้10มันจะได้ตัวส่วนเท่ากันก็คือ10นะครับถ้าเราปรับข้างล่างข้างบนก็ต้องปรับตามถูกต้องไหมครับ อันล่าง6คูณ2อันบนก็คูณ2 4คูณ2ก็ได้8นะครับข้างล่าง6คูณ5 2 5เป็น10 1ก็คูณ5ก็ได้5นะครับพอตัวส่วนเท่ากันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูตัวเศษ เอาตัวเศษมาลบกันครับ8ลบ5ก็เหลือ3โอเคเสร็จเรียบร้อย นะครับในวงเล็บครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครูได้แล้วนะครับในวงเล็บก็คือเศษ3ส่วน10โอเคคราวนี้ก็เอาเศษ3ส่วน10ครับขั้นตอนที่2ครับเอาเศษ3ส่วน10ไปบวกกับ 1เศษ6ส่วน7ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะตะกี้ทำในวงเล็บนะครับตอนนี้เสร็จแล้วในวงเล็บได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วคือเศษ3ส่วน10นะครับจากนั้นก็เอาไปบวกกับ1เศษ6ส่วน7โอเค มันบวกกันได้ไหมครับนั่นเลยครับเศษ3ส่วน10บวกกับ1เศษ6ส่วน7บวกไม่ได้นะครับไอ้เจ้า1เศษ6ส่วน7เนี่ยมันเป็นจำนวนคละนะครับมันบวกยังไม่ได้นักเรียนต้องปรับให้มันเป็นเศษส่วนอย่างเกินก่อนในรูปแบบเศษส่วนเกินก่อน นะครับนะก็นักเรียนก็เอา7ไปคูณ1แล้วก็ไปบวกข้างบนนะครับ โอเค นะฮะ อ้าวปรับแล้วเรียบร้อยนะครับ7บวก6ก็ได้13นะฮะก็จะเป็นเศษ13ส่วน7นะครูปรับจากจำนวนคละตรงนี้ไปเป็นเศษส่วนในรูปแบบเศษส่วนเกินแล้วนะครับบวกกันได้แล้วบวกกันได้ยังครับ บวกได้ยังครับยังไม่ได้นะครับนี่ดูตัวส่วนนะตัวส่วนยังไม่เท่ากันเห็นไหมครับครูก็ต้องปรับอีกนะครับไอ้ตัวหน้าเนี่ยครูจับ7มาคูณครับให้มันได้70ตัวบนก็ต้องคูณ7ไปด้วยนะครับตัวหลังครูก็เอา7ไปคูณ10เหมือนกันนะครับให้ได้70อันบนก็ต้องคูณไปด้วยให้ได้7คูณ10ไปด้วยนะครับมันก็จะได้แบบนี้ครับพอครูปรับตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับมันก็จะได้แบบนี้เนาะฝั่งนี้ครูจับคูณ7ฝั่งนี้ครูจับคูณ10ก็ได้70 70ข้างล่างเท่ากันแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วมาทำข้างบนต่อครับข้างบนบวกกันได้ละคราวนี้นะครับบวกกันได้ปั๊บพอบวกกันได้มันจะได้151นะครับ21บวก130นะครับจะได้151นะฮะ ตรงนี้เป็นเศษส่วนเกินอยู่ใช่ไหมครับเป็นเศษส่วนเกินอยู่แล้วมันจำนวนเยอะด้วยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างต่ำใช่ไหมฮะต้องทำการปรับมันก่อนครับครูก็ทำงานปรับไอ้เศษส่วนเกินตัวเนี้ยให้มันกลายเป็นจำนวนคละหรือจำนวนนับซะหรือจำนวนเต็มซะนะครับปรับให้มันลดลงมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับถ้ามันปรับไม่ได้ก็ปรับไปเป็นจำนวนคละเอาให้มันลดลงต่ำที่สุดนะครับให้ตัวเลขมันลดลงต่ำที่สุดนะครับโอเคคำตอบของเขาก็จะได้2เศษ11ส่วน70นี่ตอบเป็นเลขให้คุณครูนะครับแล้วก็ตอบเป็นเลขให้คุณครูแบบนี้นะฮะ มาดูสรุปนิดหนึ่งนะครับ การหาผลลัพธ์ของการบวกการลบการคูณการหารระคนของเศษส่วนใช้หลักเดียวกันกับการหาผลลัพธ์ของการบวกการลบการคูณ การหารระคนของจำนวนนับคือถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนง่ายๆนะครับเหมือนการบวกการลบมาได้นั่นแหละนั่นเลยครับถ้าเจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อน คราวนี้ไปดูถ้าเกิดว่ามันไม่มีวงเล็บ นั่นเลยครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีวงเล็บอะทำยังไงดีนะครับนักเรียนฟังดีนะถ้าเกิดไม่มีวงเล็บให้นักเรียนทำคูณหรือหารก่อน ทำคูณหรือหารก่อนจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับแต่ถ้าในโจทย์ข้อนั้นไม่มีคูณหรือมีหารให้ทำบวกและลบได้เลยจากทางซ้ายไปทางขวาไล่จากซ้ายไปขวานะครับมาดูโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้มีบวกกับมีคูณเราต้องเลือกทำคูณก่อนนะถูกต้องนะครับเราต้องเลือกทำคูณก่อนนะมาดูครับวิธีทำขั้นตอนที่1ใช่ไหมฮะเราต้องเลือกทำหาผลคูณก่อนนะครับ ทำคูณหรือหารก่อนจากนั้นค่อยมาทำบวกหรือลบโอเคไหมครับไล่จากซ้ายไปขวาโอเคนะครับ ดูคูณก่อน เศษ9เศษ8ส่วน9คูณกับ1เศษ1ส่วน4ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ1เศษ1ส่วน4เนี่ยมันเป็นจำนวนคละนะครับการคูณก็ยังคูณไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องปรับให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะครับ ปรับเป็นส่วนเกินได้เท่านี้ครับเศษ5ส่วน4นะปรับส่วนเกินเนาะก็เอา4เนี่ยไปคูณ1 1 1ได้ใกล้4 4บวก1ก็ได้5นะครับก็ใส่ไป5เศษ5ส่วน4นะครับโอเคคูณกันเลยนะครับ ตัด เดี๋ยวก่อนนะเร็วไปนะครับพอครูแปลงเป็นเศษส่วนเกินเสร็จแล้วมันพร้อมที่จะคูณแล้วละนักเรียนดูนะครับถ้าเกิดอยู่ในกรรมวิธีการคูณกัน นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปปรับตัวส่วนให้เท่ากัน นะครับมันสามารถตัดกันได้ด้วยนะครับตัดกันได้ด้วยมันจะไม่เหมือนการลบการหารการบวกนะครับถ้าการลบการหารการบวกเธอจะต้องปรับตัวส่วนก่อนแต่การคูณไม่ต้องปรับนะครับ นี่ตัดยังไงดีเรียนดูครับ นี่เลขพวกนี้การปรับเหมือนเดิมฮะทะแยงซ้ายทะแยงขวาหรือคู่บนคู่ล่าง นะครับนะเวลาการตัดนะครับครูเห็นตรงนี้ปั๊บครูเห็น8กับ4 8กับ4มันน่าใช้2มันน่าใช้4ตัดได้ใช่ไหมครับอ้าว4 1 4นี่4 1 4 4 2 8นะครับนะนี่ครูตัดนะครูใช้แม่4ตัดนะครับ4ก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น1 8นี่ก็จะกลายเป็น2โอเคเลขลดน้อยลงแล้วนะครับยังตัดได้อีกไหมนักเรียน ตัดไม่ได้แล้วนะครับก็เอา2คูณ5เลย2คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ10 9คูณ1ได้9โอเค นะครับได้เศษ10ส่วน9เศษ10ส่วน9เสร็จหรือยังครับนั่นเองครับเสร็จหรือยังครับเราเสร็จในฝั่งคูณใช่ไหมครับเรายังเหลือฝั่งบวกอยู่เราก็เอา เศษ10ส่วน9เนี่ยไปบวกกับเศษ3ส่วน8อีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะยังเหลืออีกฝั่งนึงนะครับอย่าลืมนะเรียนทำโจทย์ต้องทำให้ละเอียดทำให้หมดทำให้ครบนะครับโอเคบวกกันมันบวกกันได้ไหมครับนั่นเองครับเศษ9ส่วน10บวกกับเศษ3ส่วน8บวกกันได้ไหมครับไม่ได้นะครับครูก็ต้องทำการปรับตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับปรับตัวส่วนเหมือนเดิมนะฮะไอ้ฝั่งนี้ครูเลือกคูณ8ครับนะอีกฝั่งนึงครูก็เลือกคูณ9ครับ9คูณ8 8คูณ9มันต้องได้เท่ากันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ปรับตัวส่วนให้มันเท่ากันจะได้72ครับนี่72นะทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปรับตัวส่วนเท่ากันเสร็จแล้วนะครับ72ทั้งเสร็จแล้วตัวบนก็บวกกันได้แล้วนะครับบวกกันได้107นี่นะครับได้107ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น107ส่วน72เศษ107ส่วน72นะครับก็ทำการปรับมันเป็นจำนวนคละซะนะครับก็เอา107ไว้ข้างในนะครับ72เป็นตัวหาร72 1 72 72 2อะไรก็ว่ากันไปนะครับ72 1 72นั่นแหละแล้วก็เหลือเศษนะครับเหลือเศษ35นะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะ วิธีการปรับเป็นจำนวนคละครูสอนไปคลิปต้นๆแล้วก็ไปหาเปิดย้อนกลับดูนะครับจากนั้นก็เขียนคำตอบครับเป็นเลขไทยให้ครูตรงนี้นะครับมาดูสรุปครับ สรุปถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บเห็นไหมครับถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บและมีการดำเนินการในโจทย์นะครับมีทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณและหารนะครับให้หาผลคูณหรือหารก่อนจากซ้ายไปขวาแล้วจึงหาผลบวกหรือลบจากซ้ายไปขวาเป็นไงครับถูกต้องไหมฮะถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บทำคูณหารก่อนจากซ้ายไปขวาแล้วค่อยมาทำบวกลบจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าโจทย์ไหนมีวงเล็บทำวงเล็บก่อนทำในวงเล็บก่อนโอเคนะครับมีเท่านี้เองนะฮะใบงานนี้นะครับโอเคกลับไปดูใบงานกันนี่ครับนี่ ครูขอทำให้ดูข้อเดียวนะครับมีทั้งหมด6ข้อใช่ไหมครับนี่ไอ้วงเล็บนี่ง่ายเนาะทำในวงเล็บก่อนทำในวงเล็บก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำข้างนอกนะอันนี้ก็ทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยมาคูณนะครับส่วนนี้ก็ลบในวงเล็บก่อนแล้วค่อยมาลบตัวข้างนอกนะครับ ส่วนอันนี้ข้อ2ล่ะข้อ2ทำไงเนี่ยมีคูณก่อนใช่ไหมครับคูณอยู่ฝั่งซ้ายพอดีทำคูณก่อนนะฮะเศษ3ส่วน9คูณกับ20เอาคูณนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปบวกเศษ2ส่วน3นะครับมา แต่เดี๋ยวครูจะทำข้อ1ให้นะครับข้อ1ให้ข้อ1คูณหารมีไหมไม่มีนะครับมีแต่บวกกับลบนะครับเราก็เริ่มจากซ้ายก่อนเนาะทางซ้ายเป็นลบเราก็เริ่มจากทำตัวฝั่งซ้ายก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำให้ดูเนาะครูขอก๊อปไปก่อน อยู่ไหนหนาเพี้ยน โอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้คือพี่เหลือลบก่อน ขอลบก่อนขอลบก่อน โอเค มา เอาข้อ1มา โอเค ชึบ มานะครับนักเรียนดูนะครับดูนะครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะบวกลบคูณหารไม่มีเนาะมีแต่บวกกับมีลบนะครับคราวนี้อย่างที่บอกครับถ้ามันไม่มีคูณหารมันมีแค่บวกหรือมีลบเราต้องทำจากซ้ายก่อนนะครับเพราะงั้นเราก็จะทำ เราก็จะต้องทำคู่นี้ก่อนนะครับคู่นี้ก่อนนะคู่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับใช่ไหม ทำคู่ฝั่งซ้ายก่อนโอเคเริ่มกันเลยนะครับใส่วิธีทำก่อน เดี๋ยวครูขอวาดวิธี ทำปื๊ดโอ้ย เป็นกระแดงสิเนาะ นักเรียนอย่าขีดสดแบบครูนะครับใช้ไม้บรรทัดนะครับโอเค อุ้ยนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้อ่ะโอเคไปเลยครับเขียนโจทย์ก่อนเลยครับ7ส่วน9นะ7ส่วน9ลบกับอะไรครับ ลบกับ2ส่วน3นักเรียนครับมันลบกันได้ไหมเนี่ย นักเรียนครับลบกันได้ไหมครับ ถ้าลบกันเนี่ยเราต้องปรับตัวส่วนนี้เลข9เนาะเราต้องปรับตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ใช่นะครับนอกจากการคูณเท่านั้นแหละที่มันตัดได้นะฮะลบไม่ได้ลบต้องปรับตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับปรับตัวส่วนเท่ากันดังนั้นครูจึงเอามาคูณ3ครับ นี่คูณ3ทำไมคูณ3ครับก็ครูอยากได้ตัวส่วนตรงนี้ให้มันกลายเป็น9เนาะ มันก็ได้ตัวใหม่มา2คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ6ถูกต้องไหม2 3เป็น6นะครับ3 3เป็น9โอเคนะครับเศษ7ส่วน9ลบกับเศษ7เศษ6ส่วน9ได้ยังครับได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวครูขอเขียนใหม่นะครับขอเขียนใหม่จะได้เข้าใจเนาะตึ๊บตึ๊บเท่ากับ เท่ากับเท่ากับนะครับ เศษ7ส่วน9ลบกับเศษ6ส่วน9นี่ไม่งงนะเอ้ยนักเรียนว่าครูครับ6ส่วน9มาจากไหนไม่งงนะครับ6ส่วน9คือมาจากตรงนี้เนาะที่ครูปรับใหม่เนาะมาจาก2ส่วน3นะครับครูปรับให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะฮะเท่ากันเท่ากันเสร็จแล้วครับ7ลบ6เหลืออะไรครับ7ลบ6เหลือ1นะครับตัวส่วนเท่าเดิมนะครับได้1ส่วน9โอเคไหมครับ นะ อ่ะโอเคนะครับแล้ว1ส่วน9เท่าเดิมนะครับคราวนี้ต่อไปครับในวงเล็บนี้เสร็จแล้วในวงเล็บนี่คือเศษ1ส่วน9เสร็จแล้วนะครับต้องเอามาบวกอีก ทำนะครับในวงเล็บเสร็จแล้วก็ทำนอกต่อนะครับเอ้ยไม่ใช่ในวงเล็บสิทำฝั่งซ้ายเสร็จแล้วก็ทำฝั่งขวาต่อนะครับ ฝั่งขวาต่อนะครับก็เอามาบวกกับอะไรครับ7ส่วน18บวกกันได้ไหมครับนั่นเลยครับ บวกกันได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะบวกกันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็ต้องเอามาคูณเหมือนเดิมนะฮะคูณ2ก็แล้วกัน นี่นะครับคูณ2ก็แล้วกันนะครับถ้าคูณ2ออกมาแล้วตัวนี้ก็จะได้2ส่วนนะครับ18นะฮะ2ส่วน18บวกกับนะครับ7ส่วน18โอเคนะฮะ2ส่วน18บวก7ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะฮะเท่ากันแล้วก็บวกกันได้แล้วนะครับบวกกันได้แล้วนะครับ7บวก2ได้เท่ากับ9ใช่ไหมครับ7บวก2ได้เท่ากับ9ตัวนี้ก็18เหมือนเดิมนะครับโอเคเศษ9ส่วน18เนี่ยครูปรับได้ไหม ครูปรับได้ไหมครับครูปรับให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอ้ยให้มันเป็นมันต่ำกว่านี้ได้อีกไหมส่วนต่ำกว่านี้ได้อีกไหม ได้ไหมได้เลยครับ ได้นะครับเอาแม่9ได้ไหม เอาแม่9ได้ไหมครับ9 1 9 9 2 18นั่นนะครับตัดได้ไม่9ตัดได้เพราะงั้นเอาแม่9ตัดมันซะเลยนะครับก็จะได้เศษ1ส่วน2นะได้เศษ1ส่วน2นะครับตอบเลย ตอบปากกาแดงมาขีดปื๊ดปื๊ดให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยให้คุณครูนะครับ1ส่วน2โอเค เรียบร้อยครับนักเรียนครับเนี่ยโจทย์ข้อนี้นะครับมีการตัดเยอะหน่อยเนาะแล้วก็มีการแปลงเยอะหน่อยนักเรียนอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีวงเล็บนะครับให้ทำจากให้เลือกทำคูณหารก่อนแล้วต่อจากนั้นก็ค่อยไปบวกไปลบเรียงจากซ้ายไปขวานะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขของนักเรียนเนี่ยมันสูงนะครับ ถ้าเกิดเป็นการคูณให้คูณได้เลยนะครับแล้วก็ตัดกันได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการลบ การบวกการหารให้นักเรียนเปลี่ยนตัวส่วนก่อนให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ปรับตัวส่วนเท่ากันก่อนแล้วค่อยทำการบวกการลบการหารนะครับโอเค นะครับใบงานของนักเรียน นะฮะข้อนี้ทำให้ดูแล้วเนาะข้อ1นะครับข้อ2นี่ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ข้อ3ข้อ4ข้อ5 6ข้อ7 8ข้อ6ไม่น่าจะยาก นะครับขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำใบงานนะครับถ้าเกิดสงสัยตรงไหนแอดไลน์ครูได้นะครับครูเอา ID ไลน์มาให้แล้วนะครับแชทมาถามได้นะครับโอเควันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ